อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้พามารู้จักน้องชอปเปอร์หรือ
ครับสวัสดีครับ
Dylan Wang เมืองไทย หรือเบิ้ลปทุมราชเจ็ดหก
เบิ้ลปทุมราชครับ
<laughs> มีมีลูกค้าคนจีนทักเยอะไหม
มากเยอะมากเลยครับ
ใช่ไหมโดยเฉพาะคนจีนเนาะ
ใช่เขาบอกว่าแบบเหมือนหน้าเหมือนดาราจีนบ้านเขาอะไรเงี้ย
อ่า Dylan Wang ฮะ
แต่คนไทยอะบอกผมว่าเหมือนเบิ้ลปทุมราช
เออ หน้าเหมือนหลายคนดีไว้มึงเอออ่าชอปเปอร์นอกจากทำงานที่นี่แล้วชอปเปอร์ที่ผ่านมามีผลงานอะไรมาบ้าง
ใช่ใช่ใช่พี่ เอาล่าสุดก่อนเนาะล่าสุดมีเขาเล่นซีรีส์ไหมอ่ะเล่นซีรีส์ของช่องวันนะครับ
อ่าล่าสุดอ่า
จี เอ็ม เอ็ม อะครับเรื่องเกมรักเอาคืนครับนางเอกเป็นพี่นุ่นวรนุชพระเอกเป็นจอร์จเวอาร์ครับ ฮัลโหลป้องอยู่ไหนแล้ววะลูกค้ามาแล้วนะ ฮะอยู่ไหนนะ
แล้วเราเราเรารับบทเป็นอะไร
อ่าพูดได้ใช่ไหมครับ
พูดพูดได้ใช่ไหมฮะให้ฟัง
พูดพูดได้สิครับ
พูดได้ดิ
รับบทเป็นพ่อเล้าพ่อเล้า
เออนี่แหละโอ้โหอาชีพในฝันนี่
ใช่ อาชีพในฝันแล้วพอตอนนั้นก็ยังทำเจ็ดหกอยู่ด้วยพี่
อ่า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 
พอเรามาทำงานใช่ป่ะลูกค้าก็บอกแล้วเรารับไหมรับไหมอยู่อย่างเงี้ยเออ
ชิบหาย
แล้วเขาก็บอกถามผมผมผมไม่ได้รับครับถ้าผมรับผมโดนไล่ออก
เออ
เขาก็บอกว่าแล้วจอร์จรับไหมค่าตัวเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยจ้างไปด้วยใช่พี่
อ๋อ อะไรกลายเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นมีมเป็นอันนี้เลยนะเออ
ใช่ใช่ใช่ครับผม
แล้วก็ชอปเปอร์ทำงานที่นี่มานานไหมก็สักพักโอ้ยรุ่นรุ่นรุ่นพักใหญ่อยู่เนาะพักใหญ่อยู่หลายปีอยู่เนาะ
พักพักใหญ่อยู่พักใหญ่อยู่ใช่ครับ แล้วก็พักไปใหญ่ด้วย
แล้วก็พักไปใหญ่ๆด้วยคือน้องมีจังหวะหนึ่งที่ออกไปทำธุรกิจของตัวเอง
ครับผม
อ่าแล้วก็กลับเข้ามาร่วมงานกับเราเหมือนเดิมชอปเปอร์ช่วยฝากร้านแล้วก็เผื่อ
ครับ
เอฟ ซี อ่ะเขาอยากจะติดตามเราติดตามทางช่องทางไหนอะไรยังไงอ่ะฝากได้เลย
ครับ ได้ครับก็อยากให้พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับมาเที่ยวที่ร้านเจ็ดสิบหก Garage กันเยอะๆนะครับผมเพราะว่าร้านเรามันขึ้นชื่ออยู่แล้วนะว่าแบบผู้ชายนายแบบหล่อๆอะไรเงี้ยแล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ถูกมากๆ
อือฮึ
ตั้งแต่ผมทำงานมานะที่เนี่ยถูกที่สุดแล้วอะตั้งแต่แบบเราเที่ยวบางทีเราไปร้านอื่นบ้างไปอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าที่นี่คือถูกที่สุดครับแล้วก็อาหารอร่อยดนตรีไพเราะและที่สำคัญคุณจะไม่เหงาจะมีพวกผมเนี่ยคอยมาเดินบริการคอยมาเดิน
อ่าฮะ คอยไม่เดินกวนตีนเออ
อ่า บางคนก็กวนตีนบางคนก็แบบสายอ้อนสายอะไรอย่างงี้มีครบทุกสายครับผมใช่ไทยจีนตีเกาหลีมีหมด
อ่ามีครบทุกสายมีครบทุกสาย เหลืออย่างเดียวสายโจรยังไม่มีนะครับไม่เอานะ
สายโจรเหลือไว้ครับผมอยากให้ทุกคนมากันเยอะๆนะครับฝากด้วยนะครับผม
อ่าอยากติดตามเรา
ติดตามครับทาง ไอ จี ได้ครับผมชื่อ
อืม
อ่า C H O P P E R underscore ขีดข้างล่างครับผมแล้วก็ C P ครับผม
อ่าฮะ
ฝากด้วยนะครับ ไอจี
โอเค
ครับ
วันนี้ขอบคุณชอปเปอร์มากครับ
ขอบคุณครับพี่ศักดิ์ขอบคุณครับผม
ครับครับครับ ตอนนี้มารู้จักกันแบบแพ็คคู่เลยคนนี้น้องเฟรมคนนี้น้องตีนะครับอันนี้เป็น pretty boy ยุคบุกเบิกของร้านเลยนะครับในการที่เรามี pretty boy มาเนี่ยสองคนนี้เป็นกำลังหลักเราเลยนะครับคราวนี้ช่วยแนะนำตัวและบอก เอฟ ซี ให้เขารู้หน่อยว่าช่วงที่เราทำงานอยู่นี่หรือว่าก่อนมาทำงานที่นี่เราเคยมีผลงานอะไรบ้างทำงานอะไรมาก่อนถ่ายแบบถ่ายโฆษณาเป็น pretty boy อะไรยังไงอ่าแนะนำเลยอ่ะเฟรม
สวัสดีครับผมเฟรมนะครับ ก็ก่อนมาทำงานที่ร้านเจ็ดสิบหก Garage นะครับ ก็ทำงาน pretty boy นะครับนายแบบมีถ่ายโฆษณาบ้างนะครับละครบ้างแล้วก็มีหนังครับผม
อ่าหนังเรื่องอะไรไหนบอกหน่อย
หนังก็มีเรื่อง I Love You ผู้ใหญ่บ้านครับ ทิม ทิม เป็นพระเอกด้วยลูกนี้
อ่ะเจ๊เค
หมูนิดนึง
แล้ว อ่าแล้วงานแล้วงานแล้วงานเดินแบบถ่ายแบบนี่มีของแบรนด์อะไรมั่งพอจะเป็นไกด์เลยไหม็
ก ก็จะมีงานของเอเชียที่เคยถ่ายนะครับเป็นเอ่อติดเป็นบิลบอร์ดติดอยู่ข้างถนนครับผม
อืม อือฮึ
บิลบอร์ดใหญ่เลยของเอเชีย
อ๋อโอเค
แล้วก็แมนซัมครับ
โอเคอ่ะต่อไปน้องตีน้องตี
สวัสดีครับตีนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ก็รับเป็นงานอีเวนต์นะครับ งานเดินแบบถ่ายแบบ แล้วก็มีเล่น เอ็ม วี เอ็ม วี ด้วยนะครับ โฆษณาบ้างนิดหน่อยครับ
อ่ามีเล่น เอ็ม วี ของใคร
เอ็ม วี ของวิทไฮเปอร์ครับ
วิดีเปิดเพลงเพลงเพลง
ไม่มั่วแต่ทั่วถึง
อ๋อ
ไม่มัวแต่เธอทั่วถึง
เราเป็นคนไม่มั่ว
อ่ะใช่ครับผม
โดนเขามั่วป่ะ
มั่ว
อ๋อโอเคแล้วก็เป็นพิธีบอยยืนรถงานมอเตอร์โชว์แล้ว
ก็ใช่ครับ พวกงานมอเตอร์โชว์มอเตอร์เอ็กซ์โปจะเป็น
มอเตอร์โชว์
brand ambassador ครับ ของค่าย Lexus บ้างของฮุนไดบ้าง
ของ อืม
แล้วก็มีแบบเป็น draft master หรือว่า
อ๋อฮะ
sommelier ครับพวกพวกเอ่อคนเทเบียร์หรือว่ารินไวน์ครับ
อ๋อฮะ อ๋อ นั่นนะน้องก็ผ่านงานมีประสบการณ์การทำงานในในด้านการบริการงานบันเทิงมาเยอะฝากร้านหน่อยฝากร้านหน่อยอ่า
ฝากร้าน สิบหก Garage ไปด้วยนะครับผมบริการดีแน่นอนครับถ้าเกิดอยากมาสัมผัสกับพวกเรานะครับก็เชิญมาที่ร้านได้เลยนะครับ
ครับผมก็มาเจอกันได้ที่ เจ็ดหก Garage นะครับ พวกผมสองคนเนี่ยเข้าร้านเกือบทุกวันนะครับ มาเจอกันได้นะครับ ฝากร้านด้วยมากันเยอะๆนะครับ
อ่าสุดท้ายสุดท้าย เอฟ ซี ที่เขาดูช่องของเราอยากเข้าไปติดตามเราติดตามได้ทางไหนส่วนตัวเลยอ่ะ
ของผมนะครับ Instagram นะครับก็ B O R E นะครับ underscore A N M A L Z ครับผม Boy Animal นะครับ
อ่า
สำหรับของผมนะครับ T D O U B L E แล้วก็ underscore E E ครับ
โอเควันนี้ขอบคุณสองคนมากฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับเจอกันนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ